คือการที่จิตตื่นรู้อยู่ภายใน จำไว้นะ เรียกว่าจิตมันปฏิบัติ มันไม่ใช่คนปฏิบัติ พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ พวกเราไม่ใช่มนุษย์ จับหลักตรงนี้ให้ดีก่อน ถ้าเรายังเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่ เริ่มต้นก็ผิดละ นี่คือมิจฉาทิฏฐิทันทีเลย พวกเราต้องเริ่มต้นจากการที่ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลย น้อมกลับมา พระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตา กายใจเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนอยู่จริง นั่นหมายความว่าทุกอย่างเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ในที่นี้ พวกเราคือจิตนั่นเอง ไม่ต้องพูดถึงคนนะ ที่นี่พูดแต่เรื่องจิต เพราะงั้นไม่ได้พูดถึงคน อ่ะ เริ่มต้นจากตัวจิต จิตเป็นธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ว่างใสบริสุทธิ์มากๆ เป็นอมตะธาตุ เป็นธาตุซีโร่ ในนี้มันไม่มีการเคลื่อนเลย ไม่มีการไปการมา ไม่มีการเกิดการแตกสลาย ไม่มีบุญบาปดีชั่วกุศลอกุศลใดๆอยู่ในนี้เลย แล้วพวกเราไปหลงอะไรกันไปหาอะไรกัน นี่คือตัววิมุตติ นี่คือตัวธาตุบริสุทธิ์ จะเรียกว่านิพพานธาตุ จะเรียกว่าธรรมธาตุ จะเรียกว่าสุญญตา จะเรียกอะไรช่างมัน อย่าไปเรียกมัน มันไม่มีชื่อ มันก็คือเราน่ะ เราคือธาตุใสบริสุทธิ์นี่แหละ นี่เอาภาษาปากมาพูดว่าเป็นเราเพื่อให้เข้าใจไปก่อน ทีนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ นี่คืออวิชชา จิตมันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ เมื่อจิตไม่รู้ คือพวกเราไม่รู้ เมื่อพวกเราไม่รู้ พวกเราก็เลยไปหาภาชนะร่างกาย ก็ได้ภาชนะนี้มา โชคดีสุดๆ ได้ภาชนะนี้ ภาชนะนี้มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เรียกว่าเป็น เป็น เป็นก้อนหุ่นยนต์แล้วกัน เราเผอิญมาได้ภาชนะเป็นก้อนหุ่นยนต์ โคตรโชคดีเลยไอ้ก้อนหุ่นยนต์ก้อนนี้มันมีโปรแกรมด้วย มีอาการรับรู้ มีเสียง มีมโนภาพ มีอารมณ์ มันปรุงแต่งได้ มันจดจำได้ มันมีเครื่องมือนี้อยู่ในก้อนหุ่นยนต์ก้อนนี้ รอรับ พวกเราเป็นธาตุบริสุทธิ์ แต่เรากลับไม่รู้ว่าเราเป็นธาตุบริสุทธิ์ นี่คือความโง่เขลาแห่งจิต เรียกว่าอวิชชา นี่อาจารย์พูดแล้วนะ เราไม่ใช่มนุษย์นะ อย่าหลงยึดว่าเป็นมนุษย์ ถ้าใครเริ่มต้นจากการเป็นมนุษย์นี่คือมิจฉาทิฏฐิผิดเลย ปฏิบัติอีกล้านชาติก็บรรลุไม่ได้ อ่ะ ทีนี้พอเราเริ่มต้นจากการที่พวกเราเชื่อพระพุทธเจ้าไปก่อน อย่าเถียงพระพุทธเจ้าเด็ดขาดนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ห้ากายนี้ใจนี้มันไม่ใช่เรา นั่นหมายความว่าเราไม่ใช่มนุษย์ อย่ามาหลงยึดว่าเราเป็นมนุษย์นะ เริ่มต้นต้องเริ่มให้มันถูกก่อน อ่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจว่าเราคือจิตคือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่างใสๆกลืนไปทั้งจักรวาล เรามาอาศัยอยู่ในภาชนะไอ้ก้อนหุ่นยนต์ก้อนนี้ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้อาศัยโปรแกรมปรุงแต่งของมันเนี่ยแหละ อาศัยปากเพื่อเพื่อพูดเนี่ย อาศัยมโนภาพ อาศัยอารมณ์ อาศัยอาการรู้เนี่ย อาศัยเครื่องมือเหล่านี้ เพื่อจะได้มาเรียนรู้ว่าเราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์ พอเรารู้เมื่อไหร่ว่า เราคือธาตุบริสุทธิ์ ไอ้ก้อนนี้มันจะแตกสลายตุยไปเมื่อไหร่ตามบายเหอะ <laughs> เราเห็นเสียงที่มันพูดเอง เห็นให้ได้ เห็นมโนภาพที่มันนึกเอง เห็นให้ได้ เห็นอารมณ์ที่มันปรุงเป็นอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยของมันเอง มันปรากฏเอง มันสลายเอง เห็นให้ได้นะ เห็นอาการที่รู้ว่ามันรู้ของมันเอง แค่นี้เลย เนี่ยมันได้ยินเสียงของมันเอง มันได้กลิ่นของมันเอง มันรับรู้ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจมันรู้ของมันเอง เข้าใจนะ เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ทำงานเองเมื่อไหร่ถามลงไปเราอยู่ไหน มันจะตีกลับ มันจะระเบิด มันจะหลุดออกมาจากไอ้ภาชนะหุ่นยนต์นี้ทันทีเลยจิต